อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed HEAT กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาแต่งรถให้ดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะแต่งเป็นเจ้า Mazda MX-5 คันนี้เลยนะครับ กลับมาแต่งรถแบบแนวรถญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ วันนี้โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆกันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เครื่องเดิมจะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบเรียงนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันสักหน่อย อ่า นี่เสียงเครื่องเดิมฮะ ก็จะออกแนวแบบว่านุ่มๆหน่อยนะ เป็นประมาณนี้นะครับผม แต่คันนี้ผมว่าผมจะเปลี่ยนเครื่องนะ วางเป็นเครื่องอะไรดี วางเครื่องโรตารี่ได้ด้วย โอ้ เสียงโรตารี่ ก็ใช้ได้อยู่นะ หรือจะเป็น วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร ก็โหดอยู่นะ หรือจะเป็นหกสูบนอน นะครับ นี้หกสูบเรียงนะครับ อุ้ย เสียงแม่งโคตรรถซิ่งเลย ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นหกสูบนอนนะครับ อืม อันนี้เสียงก็เพราะนะ แถม status ก็ค่อนข้างเยอะด้วย น่าจะแรงอยู่ แต่ผมชอบเสียงตัวนี้มากกว่าว่ะ หกสูบเรียงตัวนี้นะครับ ใส่เป็นเครื่องตัวนี้ไปดีกว่าแล้วกันนะครับ เป็นเครื่อง สี่ร้อยสี่ แรงม้า สามจุดศูนย์ ลิตร หกสูบเรียงนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ โอเค ใส่ไป อ่า ใส่เครื่องตัวนี้ไปนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยโหดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเรื่องของไส้ในต่างๆของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น Ultimate Plus ให้หมดเลย นะครับ เออ แล้วก็ดับเครื่องด้วย หนวกหู <laughs> นะครับ แล้วก็ อี ซี ยู นะครับ Ultimate Plus นะครับ อ่า ใส่ Ultimate Plus ให้หมดเหมือนเดิมนะครับ Cooling นะครับ ใส่เหมือนกัน แล้วก็ระบบถ้อยเสียนะครับ ใส่เป็น Ultimate เหมือนกันนะครับ Ultimate Plus เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องของระบบอากาศนะ คันนี้ใส่เป็นอะไรดีอะ เทอร์โบหรือ supercharge ดี เดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเทอร์โบหน่อยแล้วกันนะ จริงๆโบเดี่ยวก็โอเคนะผมว่า หรือจะเป็นโบคู่ดี หรือจะเป็น supercharge ดี ผมเอาเป็นโบเดี่ยวแล้วกันนะครับ สำหรับคันนี้ผมใส่เป็นเทอร์โบเดี่ยวแล้วกันนะ ระดับ Ultimate โอเค ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ดับเครื่องด้วย แล้วก็ระบบไนตรัสนะครับ ไนตรัสผมใส่เป็นไนตรัสแบบ ถังเล็ก ห้า ถังแล้วกันนะ ระดับ Ultimate โอเค ใส่ไป แล้วก็เรื่องของ Suspension นะครับ Suspension คันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ใส่เป็น Track Suspension นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เบรกนะครับ ใส่สุดไปเลยนะครับ Elite ยางนะครับ เป็นยาง Track เหมือนกัน นะครับ เป็นยาง Track ระดับ Elite นะครับ เอ่อ อันไหนว่า นี่ไงนะครับ ใส่ไป ชึบ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของคลัตช์นะครับ คลัตช์ผมใส่เป็น Elite Plus ไปเลย แล้วก็เรื่องของ gearbox นะครับ เกียร์เดิมจะเป็นเกียร์หก speed นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นห้า speed ได้ หรือจะเป็นเจ็ด speed แล้วก็แปด speed นะครับ ซึ่งดูจาก status แล้วเนี่ยมันเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่นะ ผมว่าใส่หก speed เดิมๆไปก็น่าจะดีอยู่แล้วนะครับ ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ผมใส่เป็นหก speed เหมือนเดิมไปแล้วกันนะ ผมว่าเดิมๆน่าจะขับง่ายกว่าด้วยหก speed นะครับ โอเคใส่ไป แล้วก็ differential นะครับ differential ผมใส่เป็น track differential แล้วกันนะ เป็นระดับ super โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับของแต่งภายในต่างๆ ทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบเบรกยางต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมหลังจากแต่งเสร็จแล้วตอนนี้ระดับของรถอยู่ที่ สี่ร้อย บวกเลยนะ แล้วก็แรงม้าตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สองจุดหนึ่งเจ็ด วินาที แล้วก็ Max Torque อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร top speed สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ดูจาก status ต่างๆ แล้วถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะ ถึงแรงม้าจะดูน้อยไปก็เถอะนะครับ เจ็ดร้อย กว่าม้าเองนะ ปกติแต่งระดับ สี่ร้อย บวกเนี่ย ส่วนใหญ่จะระดับพันม้ากันทั้งนั้นนะ แต่คันนี้อยู่แค่ เจ็ดร้อย กว่าม้าเท่านั้นเอง แต่ดูจาก status อย่างอื่นแล้วมันน่าจะแรงอยู่พอสมควรแหละนะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรื่องของสีและลายกันก่อนนะครับ สีและลายผมก็ไปหาโหลดจาก community ไว้รอแล้วนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับผมเป็นสีและลายตัวนี้เลย อ่าจะเป็นสีดำขาวนะครับ แล้วก็จะมีลายแถบ สาม สีนะครับคาดที่ตัวรถนะครับทั้งด้านบนนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ตามนี้เลย แล้วก็มีสติกเกอร์นิดๆหน่อยๆเป็นประมาณนี้นะสำหรับลาย โอเค ผมใส่เป็นลายตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันที่เรื่องของของแต่งต่างๆกันบ้างดีกว่านะ พวกชิ้นส่วนชิ้นแต่งต่างๆนะ มาดูกันที่ Windows นะครับ ผมชอบแบบใสสุดเนาะ ก็ปรับเป็นแบบใสสุด แล้วก็เรื่องของ hood นะครับ ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้ามีแบบไหนบ้างนะครับ อืมเรื่องนี้ก็สวยนะ หรือจะเป็นแบบนี้ดี แบบนี้ก็สวยอะ่ะ แต่เดิมๆเรียบๆก็สวยเหมือนกันนะ นะครับ แต่ผมชอบอันนี้ว่ะ แต่มันไปบังลายสติกเกอร์บนฝากระโปรงรถเราดิ นะครับ อืม แต่มันก็สวยนะ ผมใส่ไปนี้ไปแล้วกันนะ โอเค ใส่ไปนะครับ ถึงมันจะบังลายสติกเกอร์บนรถเราไปหน่อยก็เถอะนะครับ แต่ผมว่ามันดูสวยกว่าแบบเดิมๆนะ ดูเป็นรถซิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ front bumper นะครับ front bumper มีให้เลือกเป็นแบบแต่งอยู่หนึ่งแบบนะ จริงๆของเดิมก็สวยนะ ช่องจะค่อนข้างใหญ่นะ ช่องด้านหน้า แต่ถ้าเป็นแบบแต่งในช่องจะออกแนวแบบเล็กๆ เรียวๆหน่อยนะ อารมณ์เหมือนพวกกระจังหน้าของพวกรถ Aston Martin เลยนะครับ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะนะครับ เอาไปไหนดี แต่ผมชอบของเดิมมากกว่าว่ะ ผมว่าของเดิมมันดูดูเป็นรถซิ่งมากกว่าว่ะ อันนี้มันจะออกแนวแบบเรียบๆหรูๆอ่ะนะครับ อันนี้มันจะดูแบบซิ่งๆมากกว่านะสำหรับของเดิมอ่ะ ผมใส่ของเดิมไปแล้วกันนะสำหรับ front bumper นะครับ แล้วก็เรื่องของ splitter นะ splitter ก็เอาเป็นแบบไหนดีอ่ะ อืม เอาเป็นแบบไหนดีอุ้ยอันนี้มีแบบคล้ายๆแบบมีหมุดเย็บด้วยนะด้านล่างตรงนี้ เฮ้ยมีของ Pandem ด้วยนะครับแสดงว่ารถคันนี้น่าจะมีชุดแต่งของ Pandem ให้รอบคันเลยนะครับผมเดาว่าพวกเอ่อโป่งล้อก็น่าจะมีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมว่าคันนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Pandem ทั้งคันเลยดีไหม น่าจะดีนะโอเคผมใส่เป็นของ Pandem ไปเลยแล้วกันนะสำหรับ splitter โอเคใส่ไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของ front canard นะครับ canard มีแบบไหนบ้างนะครับโอ้โหอันเบลเลอร์เลยนะครับ วันนี้สวยอันนี้กำลังดีเลยนะอันมันก็ใหญ่แหละแต่ว่ามันจะออกแนวแบบยาวนะครับไม่ออกข้าง อันนี้มันจะออกแบบออกข้างซะเยอะนะครับใหญ่มากแต่นี้จะเน้นแบบทรงแบบยาวๆนะหรือจะเป็นอันนี้ดีอันนี้ก็สวยนะผมว่าอันนี้มันสูงไปหน่อยวะผมว่าอันนี้กำลังพอดีเลยนะครับใส่เป็นนี้ไปแล้วกัน โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับอ่า front canard เนาะ แล้วก็เรื่องของไฟหน้านะไฟหน้าคันนี้ใส่เป็นสีอะไรดีอะสีดำดีไหมหรือจะเป็นสีเหลืองสีเหลืองก็สวยนะ ผมว่ามันดูสดใสเข้ากับตัวลายดีอะลายมันดูแบบออกสดใสสดใสนิดนึงอะนะครับหรือเป็นสีฟ้าสีฟ้าก็สวย ผมว่าสีเหลืองสวยวะผมว่าสีเหลืองน่าดูใช้ได้อยู่นะผมใส่เป็นสีเหลืองไปแล้วกันนะสำหรับคันนี้ โอเคใส่ไปชึบ แล้วก็เรื่องของโป่งล้อหน้านะครับ front fender มีแบบไหนบ้างนะครับมีของ Speed Hunter นะ ก็จะเป็นโป่งเย็บยื่นออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ของ Speed Hunter อีกอันหนึ่งต่างกันไงวะเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย นะครับมันต่างกันไงวะสองอันนี้ ไม่เห็นต่างกันเลยนะครับเออแล้วอันนี้ล่ะอุ้ยอันนี้เป็นโป่งใหญ่หน่อยนะครับเป็นของ Speed Hunter เหมือนกันนะแต่โป่งอันแบบเบลอเลยนะครับแล้วก็จะมีของ Pandem ด้วยเฮ้ย Pandem สวย Pandem สวยเลยนะครับลงตัวเลยแล้วก็จะได้เข้ากับอ่า splitter ที่เราใส่ไปตอนแรกด้วยนะครับใส่เป็นของ Pandem ทั้งชุดเลยแล้วกันนะครับ โอเคใส่ไปสำหรับโป่งล้อหน้านะครับแล้วก็เรื่องของ wing mirror นะครับกระจกข้าง กระจกข้างมีแบบย้ายมาไว้ด้านหน้าด้วยนะครับหรือจะเป็นอันนี้อันนี้เป็นแบบกลมๆนะแนวคลาสสิกหน่อย อันนี้จะเป็นแบบซิ่งๆนะสี่เหลี่ยมอันเล็กๆด้านข้างนะครับ เอาเป็นนี้ไปแล้วกันนะครับสำหรับกระจกข้างนะครับโอเคใส่ไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อ side skirt นะครับ side skirt ของ Pandem ก็สวยนี่ครับ หรือจะเป็นของ Speed Hunter นะ Speed Hunter ก็สวยนะเป็นอันแบบทรงใหญ่ๆหนาๆหน่อย นี่ครับอีกอันก็เหมือนกันนะเป็นทรงใหญ่ๆหนาๆเหมือนกัน นะครับแต่ผมว่าของ Pandem เนี่ยน่าจะดีสุดแล้วนะครับจะได้เข้ากับพวกชิ้นอื่นด้วยนะครับจะได้เป็นเซตเดียวกันทั้งคันไปเลยนะครับใส่เป็นของ Pandem ไปแล้วกันนะครับ โอเคใส่ไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของโป่งล้อหลังนะครับก็แน่นอนนะเราแต่งมาขนาดนี้แล้วก็ใส่เป็นของ Pandem ด้วยแล้วกันเนี่ยเฮ้ยจริงๆของ Speed Hunter นี่ก็สวยนะโป่งล้อหลังเนี่ย อารมณ์คล้ายๆแบบ Liberty Walk เลยนะอันนี้นะครับแต่ว่าเราจะใส่เป็นของ Pandem นะ Pandem ก็สวยเหมือนกันนะ สวยไม่แพ้กันเลยนะครับโอเคใส่เป็นของ Pandem ไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมามาดูกันที่เรื่องของด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเริ่มจากด้านบนก่อนนะครับ Sound System เนี่ย ระบบเครื่องเสียงก็ใส่ไป ชิป อ่า แล้วก็เรื่องของ Spoiler เนี่ย มีของ Speed Hunter นะ เป็นแบบ Ducktail เล็กๆนะครับ อันนี้แหละ อันนี้ก็เป็น Ducktail เหมือนกันนะ แต่จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนี่ย มีของ เอ พี อาร์ Performance นะครับ อันเบลเลอร์เลย หรือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยดีนะ หรือจะเป็นของ Pandem นะ เฮ้ย Pandem สวยเลย โอ้โห เข้าเซตเลยนะครับ เฮ้ยผมชอบแบบสปอยเลอร์แนวๆเนี้ย มีแบบอะไรโยงๆยึดๆเยอะๆเนี่ย มันดูแบบดูซิ่งดีอะผมชอบแนวนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะใส่เป็นของ Pandem นี่แหละ หรือจะเป็น Vortex นะ Vortex เป็นแบบอันสูงๆใหญ่ๆเลยนะครับ โอเค สรุปแล้วเราใส่เป็นของ Pandem ไปแล้วกันนะ ส่วนตัวชอบสไตล์นี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ใส่ไป โอเค แล้วก็เรื่องของอะไรอะ trunk lid เหรอ ฝาท้ายเนี่ยครับ อ๋อ มีแบบเอาครีบตรงฝาท้ายออกเฉยๆนะครับ ให้มันเรียบขึ้น ก็เอาออกหน่อยแล้วกันนะ ให้มันเรียบๆหน่อยตรงนี้ เรียบร้อย แล้วก็เอ่อ rear bumper นะครับ rear bumper bumper หลังมีแบบไหนบ้างนะ เฮ้ย Speed Hunter อันนี้มีแบบคล้ายๆหูหูดึงด้วยนะ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ที่เหลือเหมือนของเดิมเลยนะ มีแค่หูดึงเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้ายจะเปลี่ยนทรงไปเลยนะครับ ซึ่งจากที่ดูแล้วผมชอบแบบทรงเดิมมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาเป็นทรงเดิมที่แบบมีหูดึงด้วยแล้วกันนะของ Speed Hunter ตัวนี้นะครับผม โอเค ใส่ไปนะ เป็นหูดึงหูลากนะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เรื่องของป้ายทะเบียนนะครับ change background ก่อนนะครับ change background เราใส่เป็นอ่า background ตัวไหนดีอะนะครับ อืมที่ background นี้ก็น่าจะสวยนะ น่าจะดูเข้ากับลายดี เป็นสีแบบขาวๆตัดส้มนะ อืม หรือจะเป็นสีฟ้าดี สีฟ้าก็สวยนะ สีแดงล่ะ สีแดงก็ใช้ได้นะ แต่ผมว่าสีนี้น่าจะดูลงตัวสุดนะ น่าจะดูเข้ากับลายอยู่นะ สีขาวตัดด้วยสีส้มนะ โอเค ใส่เป็น background ตรงนี้ไปแล้วกัน โอเค ใส่ป้าย แล้วก็เรื่องของ change frame นะครับ change frame เราใส่เป็น frame ตัวไหนดีนะ กรอบป้ายทะเบียน ผมใส่เป็น เอ่อ ใส่เป็น Need for Speed อันนี้แล้วกันนะครับ โอเค ใส่ป้าย เรียบร้อย แล้วก็เรื่องของ Edit Text เนี่ย คันนี้เขียนว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ แล้วกันนะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ตามชื่อรุ่นรถ accept ไป อ้าว เขียนไม่ได้เหรอ หรือว่ามันเขียนขีดกลางไม่ได้นะครับ ต้องลบขีดกลางออกก่อนนี้เหรอ โอเค accept ไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อ diffuser นะครับ diffuser ด้านล่าง ใส่เป็นแบบไหนดีนะ เฮ้ย อันนี้สวยนะของ Pandem มีของ Pandem ทุกชิ้นเลยอะนะครับ แล้วมาดูเข้ากันหมดเลยอะนะครับ อืม แน่นอนแหละ เราแต่งมาขนาดนี้แล้วนะ ชิ้นอื่นมันก็สวยนะ แต่สวยไม่เท่าของ Pandem จริงๆว่ะ Pandem มันแบบ มันออกแบบไม้เข้ากับชิ้นอื่นอยู่แล้วอะนะครับ เออ ใส่เป็นของ Pandem ไปแล้วกันนะสำหรับ diffuser นะครับ โอเค ใส่ไป เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของ ท่อเสียนะครับท่อเสียเราใส่เป็นอันไหนดีอะนะครับโอ้มีท่อยื่นอีกแล้วนะครับเอ่อเอาเป็นท่อตัวไหนดี ท่อยิงลงแบบนี้ก็สวยนะ นะครับอืมท่อเบิ่มๆแบบนี้ก็สวย นี่เป็นท่อแบบกระดกขึ้นนะครับเป็นสองปลายท่อ อืมเอาเป็นไหนดีอะหรือจะเป็นท่อแบบยิงลงบ้างดีกว่านะท่อแบบยิงลงแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยได้แต่งเท่าไหร่ด้วยนะครับนานๆจะลองแต่งสักทีนะครับเอาเป็นท่อแบบอ่าปลายเนี่ยกระดกลงนิดนึงนะยิงลงไปด้านล่างพื้นนะครับโอเคใส่ไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของอะไรอีกอะน่าจะหมดแล้วไหมด้านหลังเนี่ย น่าจะไม่ลืมอะไรนะคิดว่านะครับน่าเหลือแค่เรื่องของตัวล้อแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปที่เรื่องของตัวล้อเนี่ยผมจะมาใส่พวกระบบ Air Suspension หน่อยดีกว่านะตอนนี้รถมันดูสูงแบบแปลกๆอะนะครับคันนี้ผมอยากจะแต่งแบบแนวแบบโหลดเตี้ยเลยอะนะครับผมจะใส่ Air Suspension ให้มันหน่อยแล้วกันนะมาที่ Effect แล้วก็ใส่ระบบ Air Suspension เข้าไปนะครับประมาณนี้ ชึบ อ่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นผมก็จะมาโหลดเตี้ยเพิ่มอีกนะ แบบนี้มันยังเตี้ยไม่พอนะผมต้องการแบบเตี้ยขั้นสุดนะ นี่สุดๆไปเลยนะ เราต้องสตาร์ทรถด้วยนะเราจะได้เห็นความต่างนะครับ เวลาเราใส่ Air Suspension ไปแล้วเนี่ยนะครับนี่เห็นไหม เวลาเราใส่ Air Suspension ไปแล้วเนี่ยควรจะสตาร์ทรถนะครับมันถึงจะเห็นความต่าง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ปรับเป็นต่ำสุดไปเลยนะครับโอเคแล้วก็ดับเครื่องนิดนึง แล้วก็เรื่องของการแบะล้อนะครับแบะล้อคันนี้แบะดีไหมอ่ะ นี่ครับจริงๆเตี้ยมานี้มันก็สวยอยู่แล้วนะต้องแบะล้อเพิ่มไหม อ่าสัก สองสาม step แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้น่าจะกำลังสวยนะไม่ต้องแบะเยอะ แบะไว้ประมาณนี้พอนะครับโอเค save ไป โอเคจากนั้นเราก็กลับมาที่เรื่องของตัวล้อนะครับสำหรับเรื่องของตัวล้อเนี่ยเดี๋ยวผมขอใช้เวลาเลือกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่าตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่ต้องการแล้วนะครับก็จะเป็นล้อของทาง บี บี เอส นะครับเป็นล้ออ่า บี บี เอส อาร์ เอส Classic นะครับผมว่าล้อลายนี้เนี่ยน่าจะเข้ากับสไตล์รถที่เราแต่งแบบโหลดเตี้ยนะครับแล้วก็ล้อแบะนิดหน่อยนะครับแล้วก็มันดูเข้ากับชุดแต่งของ Pandem ด้วยนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเอ่อล้อตัวนี้ไปแล้วกันนะครับของทาง บี บี เอส นะครับโอเคใส่ไป โอเคแล้วก็เรื่องของขนาดล้อนะครับปรับเป็นแบบ ใหญ่สุดเลยนะครับยางบางๆไปเลย เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของ Primary Paint นะครับสีล้อผมเปลี่ยนดีไหมอะแต่จริงๆสีล้อเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะ นะครับเดี๋ยวขอลองดูนิดนึงนะถ้าเราเปลี่ยนให้มันออกเป็นสีเหลืองๆทองๆมากกว่าเดิมมันจะสวยไหม หรือจะเป็นสีนี้ดีสีนี้ก็เฟี้ยวดีนะดูแจ๊สดีนะครับหรือจะเป็นสีออกทองๆแบบนี้ดีแบบนี้ก็สวยนะ เทียบกับสีเดิมแล้ว แต่สีเดิมมันก็สวยอยู่นะ อืมหรือจะเป็นสีส้มดีสีส้มก็สวยเหมือนกัน นะครับเอาเป็นสีเดิมไว้แล้วกันนะผมว่าสีเดิมก็สวยอยู่แล้วไม่เปลี่ยนแล้วกัน นะครับโอเค แล้วก็เรื่องของสีที่สองนะสีตรงขอบล้อสีเดิมจะเป็นสีออกขาวๆเงินๆหน่อยนะตรงขอบล้อผมว่ามันก็สวยอยู่แล้วเหมือนกันนะ ผมว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันนะสำหรับสีตรงขอบล้อปล่อยสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนล้อหลังหน่อยนะครับให้มันเป็นล้อตัวเดียวกันเลยนะครับมาที่ริมแล้วก็เชนริมนะครับ เป็นล้อ บี บี เอส นะครับ ล้อตัวนี้นะครับโอเคใส่ป้าย แล้วก็เรื่องของสีล้อเราไม่เปลี่ยนเนาะมาดูแค่เรื่องของไซส์อย่างเดียวนะเป็นไซส์ใหญ่สุด โอเคแล้วก็เรื่องของ ยางนะครับเรื่องของยางเรายังไม่เปลี่ยนเนาะมาดูเรื่องของยางนะครับ ยางเอาเป็นยางตรงไหนดีนะยาง Falken ไหม Falken ก็สวยนะ หรือจะเป็น Speed Hunter ดีนะครับหรือเป็นลายโตโยไทดีเฮ้ยลายโตโยไทสวยนะพอใส่กับยางบางๆแล้วก็รถแบบโหลดเตี้ยๆล้อแบะอย่างนี้ผมว่ามันดูลงตัวดีนะส่วนตัวชอบนะครับทรงประมาณนี้นะครับ หรือจะเอาเป็นแบบขอบปิ้นๆดีนะ ขอบปิ้นๆก็สวยดีนะ อย่างนี้นะครับ อืมแต่ผมชอบแบบขอบล้อไม่ปิ้นมากกว่านะ เนี่ยแบบ ยางแบบธรรมดาเลยขอบล้อไม่ปิ้นนะแต่ว่า มีลายโตโยไทอย่างนี้ดูดูลงตัวกว่านะครับผมใส่เป็นลายนี้ไปแล้วกันนะเป็นยางตรงนี้ไป นะครับโอเคใส่ป้ายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้อหลังด้วยนะครับใส่ให้เหมือนกันเลยนะครับอ่ะใส่เป็นตัวนี้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เอ่อเรื่องของดิสเบรกนะครับแล้วก็คาลิเปอร์เนาะมาดูกันที่เรื่องของคาลิเปอร์ก่อนแล้วกันนะครับ คาลิเปอร์ผมใส่เป็นคาลิเปอร์ตัวไหนดีอะ StopTech ดีไหม ผมว่า StopTech ก็น่าจะดูเข้ากับเอ่อสีของตัวรถดีนะ หรือจะเป็น Wilwood Brembo ไหม Brembo ก็สวยนะแต่ผมว่าแดงของ Brembo เนี่ยยังยังแดงไม่สะใจเท่าไหร่นะมันเป็นแดงแบบเข้มๆถ้าเป็นสีแดงอยากได้เป็นแดงแป๊ดๆไปเลยอะแบบชัดๆไปเลยนะครับแต่นี่สีมันออกแบบแดงๆหม่นๆหน่อย อาจจะยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่นะ ถ้าสีแป๊ดๆเนี่ยผมว่า StopTech น่าจะตอบโจทย์ผมมากที่สุดนะครับ สีเหลืองแบบนี้ก็น่าจะดูเข้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมใส่เป็น StopTech ไปแล้วกันนะเอาเป็น StopTech เอ่อตัวนี้แล้วกันนะด้านหน้าโอเคส่วน เบรกดิสนะครับเบรกดิสเราเอาเป็นเบรกดิสตัวไหนดีนะครับจริงๆมันก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับตัวล้อที่เราใส่มาเนี่ยมันทำให้มองไม่ค่อยเห็นตัวจานเบรกเท่าไหร่นะ เลือกแบบไหนไปก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะเอ่อผมใส่เป็นแบบเซาะร่องไปแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ล้อหลังด้วยนะครับใส่ให้เหมือนกันนะ มาที่เอ่อคาลิเปอร์ก่อนนะคาลิเปอร์เราใส่เป็น StopTech เหมือนกันนะแต่ว่าเมื่อกี้ล้อหน้าเราใส่เป็น StopTech ตัวนี้ใช่ไหมล้อหลังผมใส่เป็น StopTech อีกตัวแล้วกันนะเป็นตัวนี้นะครับตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับโอเคใส่ล้อหลังน่าจะดูดีกว่า นะครับแล้วก็เอ่อเบรกดิสนะครับเบรกดิสก็ใส่เป็นแบบเซาะร่องเหมือนกันโอเคใส่ป้าย เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนของตัวล้อนะครับอ่าเฮ้ยแต่งเสร็จแล้วมันก็ทรงมันสวยใช้ได้อยู่นะ เออผมไม่เคยลองแต่งแบบใส่แม็ก บี บี เอส แบบเนี้ย ผมว่าทรงนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะตัวล้อเนี่ยมันดูเข้ากับตัวทรงรถเตี้ยๆมากเลยอะแล้วบวกกับชุดแต่งของ Pandem เข้าไปผมว่าลงตัวเลยนะ นะครับคันนี้ นะครับชอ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 บตรงส่วนของล้อมากเลยตรงส่วนล้อกับซุ้มล้อเนี่ยดูเข้ากันมากนะครับชอบมากแล้วก็สปอยเลอร์ของ Pandem นี่สุดจริงคือชอบสไตล์นี้อยู่แล้วนะสปอยเลอร์ที่แบบมีอะไรโยงๆเยอะๆนะครับดูแบบอลังการดีนะครับเออก็จะเป็นประมาณนี้นะทรงรถ โอเคต่อไปก็จะเหลือพวกเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆพวกเสียงท่อแล้วนะครับมาดูเรื่องของเอฟเฟกต์กันก่อนนะครับเอฟเฟกต์ก็ Nitrous Color ผมขอใส่เป็นสีเดิมแล้วกันนะ Backfire ก็ไว้สีเดิมนะ Side Smoke ก็ปล่อยไว้สีเดิมส่วน Underglow นะไฟใต้ท้องผมขอใส่สักหน่อยแล้วกันนะ เอาเป็นไฟใต้ท้องสีอะไรดีนะครับเอ่อ สีแดงไหมไม่น่าจะเข้านะ เออหรือเราจะใส่เป็นสีฟ้าดีเพราะว่าบนรถเราก็มีตัวลายสีฟ้าอยู่นะ ใส่เป็นสีฟ้าตัดไปมันจะดูเข้าไหมเนี่ย อืมใส่เป็นสีฟ้าไปแล้วกันนะน่าจะดูได้อยู่นะครับเดี๋ยวไม่ถูกใจยังไงเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับผมใส่เป็นสีฟ้าไปก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของ Air Suspension เมื่อกี้เราใส่ไปแล้วเนาะเราก็ข้ามไปแล้วก็เรื่องของแต่นะครับแต่ผมไม่แต่งอยู่แล้วก็ข้ามไปนะครับมาดูกันที่เรื่องของเอ่อ stance เราแต่งไปแล้วเนาะมาดูกันที่เรื่องของเสียงท่อแล้วกันนะครับเสียงท่อเอ่อเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันสักหน่อย อ่า เบิ้ลหน่อย อืมผมว่าเสียงเดิมก็ลั่นอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมปรับให้มัน aggressive เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็โทนเนี่ย ปรับขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ overrun ผมว่าเบาลงหน่อยดีกว่า นะครับแล้วก็ไฟ resonance นะเพิ่มขึ้นมานิดนึง เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค save ไป แล้วก็ดับเครื่องสักหน่อยอ่า โอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับของแต่งต่างๆน่าจะแต่งครบหมดแล้วนะครับแต่งเสร็จแล้วทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบเลยนะทรงประมาณนี้เป็นแนวแบบโป่งล้อใหญ่ๆหน่อยนะครับโหลดเตี้ยติดพื้นแบบนี้นะแล้วบวกกับล้อ บี บี เอส เนี่ยคือ ผมว่าดูเข้ากันดีจริงๆเลยโดยรวมคือสวยถูกใจนะครับสำหรับคันนี้โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปลองทดสอบวิ่งกันเลยดีกว่านะครับลองไปแข่งดูว่ามันจะสู้คนอื่นเขาได้หรือเปล่านะสำหรับคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแข่งกันที่สนามไหนดีอะ เอาเป็นเอ่อสนามนี้ดีไหมนะครับเอาไปสนามนี้แล้วกันนะสนามนี้เอ่อไม่ค่อยได้มาแข่งให้ดูด้วย นะครับโอเคเอาไปสนามนี้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราออกจากโรงรถตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขับไปนะครับโอเค ออกไปตอนวันนะครับไป ว้าไอ้ทรงมันสวยจริงนะส่วนตัวผมชอบทรงนี้จริงๆนะครับ รอโหลดแป๊บนึงนะ มาดูกันว่าสวยแล้วมันจะแรงหรือเปล่านะ รถที่ดีต้องทั้งสวยทั้งแรงนะ โอ้ยเสียง เสียงเอาเรื่อง ไป โอ้ เฮ้ยผมว่าต้นดีอยู่ เฮ้ย เฮ้ยแรงมากเลยเนี่ยจะว่าไป เฮ้ยมันแรงนะเนี่ย เฮ้ยแรงใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอลองออกตัวนิดนึงนะ สาม สอง หนึ่ง อื แรงนะเนี่ย โหไม่น่าเชื่อว่าแค่เจ็ดร้อยกว่าม้า โหมันแรงมาก ผมว่ามันน่าจะเพราะตัวรถมันน้ำหนักเบาด้วยแหละรถมันคันเล็กๆนี่ครับ มันเลยทำให้รถออกตัวได้ค่อนข้างดีนะ รถมันเบาอ่ะนะครับ เออว่ะ อุ้ยแรงเลยอะแรงแรงแรงใช้ได้เลย นะครับ โอ้โห ในตัดหน่อยปื๊ด ปื๊ดโอ้โหโคตรแรง โอ้โห เฮ้ย ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันแรงจริงๆนะคันนี้ นี่ครับมันดูแบบ เร่งค่อนข้างไวอ่ะนะครับ เวลาควบคุมอะไรอย่างนี้มันก็รู้สึกแบบ รถมันเบาๆนะครับรถมันเบามาก ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราขับไปสนามกันสักนิดนึงนะครับ สนามอยู่ไกลเหลือเกินเมื่อกี้เราชนไปหน่อยหนึ่งใช่ไหม ขอซ่อมหน่อยขอซ่อมหน่อย เผื่อมีรอยมีอะไรอย่างนี้ โอเค เออขับไปสนามหน่อยสนามอยู่ตรงนี้นะครับใช่ไหม มาเริ่มแข่งกันเลยนะครับสนามนี้จะเป็นยังไง จะสู้คนอื่นเขาไหวหรือเปล่า มา เดี๋ยวนะทำไมคู่แข่งมีคนเดียว อ๋ออันนี้เป็นสนามแบบไอ้นี่นะครับสนามแบบแข่งกันแค่สองคันนะครับ อารมณ์แบบ boss fight อะไรประมาณนั้น โอเคมาลองดูนะจะสู้กันไหวหรือเปล่านะแข่งกับ Ford จี ที ไปครับผมเออโอ้โหออกตัวมา Ford จี ที แม่งนำกูแล้ว ในตัดนะครับผมในตัดไปครับผม ตามได้ไหมตามได้ไหมตามได้ไหม เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ปะทะ Ford จี ที เออเบียดเบียดไปหนึ่งทีโอเคขึ้นแซงแล้วเรียบร้อย ยังไงยังไง โอเคเข้าโค้งนิดนึงสวย ไปครับไปครับในตัดเออ โอ้โหแรงใช้ได้นะเนี่ย โอ้มันแรงเลยอะนะครับโอ้แต่ Ford จี ที ก็จี้ตูดมาติดๆนะครับยังไงยังไง โอเค ไปครับผมอืด โอ้โห โค้งนี้ยังไงเลี้ยวโอเคสวยเฮ้ยเข้าโค้งง่ายอยู่นะ เข้าโค้งง่ายอยู่ควบคุมง่ายเลยนะครับ แถมแรงด้วยโคตรดี บอกเลยว่าโคตรดีคันนี้ อือโอ้ยรู้สึกว่าเราจะนำฟอร์ดมาค่อนข้างห่างแล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าทิ้งไม่เห็นฝุ่น นะครับผม โอ้โห แรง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 ใช้ได้เลยนะครับ โอ้โหสุดยอด เออมาแรงไปหน่อยโอเคเบรกนิดนึง อืด เบรกหน่อยโอเคสวยไหนตัดหน่อยครับทางตรงอย่างงี้ อัดไปอืด โอเคเบรก ไหนตัดอีกทีอืด อืด โค้ง โว้ว ไปอืด โอ้โหแรงใช้ได้เว้ยเฮ้ย นะครับ โอเคสนามนี้แข่งแค่สองรอบนะครับรอบสุดท้ายแล้ว โอเคอืด โอ้โห ทรงมันสวยนะครับแรงก็แรง ชอบใจเลยครับคันนี้ถูกใจมาก ในตัดมาเอ้ยโอ้โหกูทิ้ง Ford จี ที แบบนำเป็นทุ่งเลยตอนนี้ นะครับ โอเคเข้าโค้งเออเออแหกหน่อยนึงไม่เป็นไร ได้อยู่ เออไปครับไปครับตรงนี้เบรก โอเคสวย ในตัดสักถังหนึ่งเออโอเคอีกสักถังหนึ่งเออ โอ้โหโคตรมัน คันนี้ขับสนุกนะผมว่า อัตราเร่งดีนะควบคุมก็ดีนะขับสนุกมาก ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวรู้สึกอย่างนั้นนะคันนี้ อืด โอเคอืดไปครับ โอ้โห ใช้ได้เลยใช้ได้เลยคันนี้ใช้ได้เลย เอาเรื่องเลยฮะ โอ้โคตรแรง โอเคอืด จะถึงเส้นชัยแล้ว นะอีกห้าร้อยเมตรในตัดแบบอืด โอ้โห โอเคครับผมจบเรียบร้อยนะครับเข้าที่หนึ่งแบบสบายๆชิวๆเนี่ย ทิ้งเป็นทุ่งเลยนะครับ แซง Ford จี ที แบบสบายๆนะครับคันนี้ โอ้โหแรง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  ควบคุมก็ง่ายนะส่วนตัวค่อนข้างชอบเลยนะ คันนี้นะครับ โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจ้า